การศึกษา ที่ถูกที่ต้องที่สมควรที่นำพาเยาวชนไปสู่คุณภาพ ควรเป็นการศึกษาที่สอดคล้องกับธรรมชาติการเรียนรู้ของมนุษย์ที่หลากหลาย และ เนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์ที่หลากหลายเนี่ยการจัดการศึกษาจึงควรหลากหลายไปด้วยนะครับ และการศึกษาที่หลากหลายเนี่ยจึงไม่สามารถถูกผูกขาดอยู่ใน การจัดซื้อจัดจ้างจัดการศึกษาเฉพาะของรัฐเท่านั้นนะครับ เราอยากเห็นการจัดการศึกษาที่รัฐ ลดบทบาทการเป็นผู้จัดซื้อจัดจ้างลง เหลือเป็นเพียงผู้กำกับนโยบายและเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุน ทั้งด้านงบประมาณนะและโอกาสที่สมควรต่างๆเนี่ยให้ภาคประชาสังคม ซึ่งประกอบด้วยครอบครัว บุคคล องค์กรชุมชน องค์กรเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับและสถาบันสังคมอื่นๆนะครับ ซึ่ง ได้โอกาสที่จะร่วมกันจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับ ทิศทางที่เรามุ่งหวังไว้คือสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใหม่นะครับ สิ่งนี้ถูกตราไว้แล้วในมาตรา 12 ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ นะครับ ซึ่งการตราอันนั้นเนี่ย เป็นที่น่าเศร้าเสียใจมากว่า มาตรานี้ยังคงรอคอยการได้รับการปฏิบัติอย่างจริงจังมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะรุกตีให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะครับ เชื่อว่าถ้าเราพลิกเปลี่ยนในเวลาวินาทีนี้ไม่ได้เนี่ยการศึกษาไทยก็คงจะย่ำอยู่กับที่ พวกเราเอง ที่เป็นกลุ่มการศึกษาทางเลือกนะครับ แม้ว่าจะมีความรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่าเรายังพอมีพื้นที่ ด้วยการ ลงมือลงแรงของพวกเราทุกคนนะฮะทำการศึกษาของพวกเราเองนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพเยาวชน เราได้เสวยดอกผลที่ดีที่ ช่วยย้อมจิตใจว่าเรามีลูกศิษย์ลูกหาที่เติบโตมาด้วยการศึกษาของเราเนี่ยได้ดีทีเดียว นะครับเราก็อยู่ของเราได้ครับ แต่เราอยู่ด้วยความรู้สึกละคนกันระหว่างความดีใจกับความทุกข์ใจ ด้วยและความรู้สึกด้านหลังนี่แหละครับที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันมีมากเกินไปเมื่อเห็นความตกต่ำของการศึกษาทุกครั้งที่เราเห็นเด็กพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ด้อยโอกาสมากที่สุด ต่ำกว่าเด็กปกติเนี่ย ยังไม่ได้รับการอุดหนุน ทั้งงบประมาณนะครับ ทั้ง ครูที่มีคุณภาพ เด็กพิการ ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่ดียังไม่ต้องพูดถึงเด็กปกติครับ ซึ่งเราควรจะได้รับการฟื้นฟูพัฒนาเขาอย่างมากมายเด็กที่อย่างที่ในข้อมูลที่ได้พวกเราได้นำเสนอในช่วงเช้า ใน10คน9คน ถูกทอดทิ้งตกหล่นไปในระบบการศึกษา เด็กเหล่านี้แหละครับที่เป็นกลุ่มคนที่ ควรได้รับการแก้ไขอย่างมากนะ แต่รวมไปถึงเด็กปกติด้วยครับ ซึ่งทุกวันนี้อยู่ในกระแสของการศึกษาที่ปั่นให้เข้าสู่การแข่งขัน ด้วยการทดสอบ เน้นความจำเป็นสำคัญ โอกาสที่ตัวเองจะ พัฒนาคุณภาพทักษะ และก็คุณธรรมที่ ลึกซึ้ง น้อยครับ นี่คือสภาพรวมของเยาวชนของเรานะครับอย่างน้อย เกือบ10 ล้านคนที่อยู่ในวงการการศึกษานะครับที่ต้องการคุณภาพ ต้องการการแก้ไขปัญหา เราจัดเป็น9ทัพเพื่อที่จะ ทำให้การปฏิรูปการศึกษาครั้งนี้ มีความแจ่มชัดในตัวเองว่าเสียงที่บอกว่าอยาก จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นมาจากผู้คนที่หลากหลายจริงๆครับ ของทั้งสังคมนะครับและผมคิดว่าครั้งนี้เราจะเป็นครั้งที่ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ผมเชื่อว่า พวกเราทั้งทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้จะมีบทบาทอย่างสำคัญอย่างต่อเนื่องครับเพราะเราเชื่อว่าการรวมตัวอย่างเข้มแข็งในครั้งนี้จะมีความต่อเนื่อง จนกระทั่งเราเห็นผล ถ้าเรายังไม่เห็นผลเราจะยังไม่เลิก
เอาเป็นภาษาว่ากันง่ายๆคือว่า ขออร่อยคือข้าวขอสวยงามคือน้ำใจของคน เพราะอย่างนั้นถ้าว่ามีข้าวกิน มีใจที่สวยงามแล้วก็อยู่ที่ไหนได้หมดเลยในโลกนี้ มีข้าวกินสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามีเงินตราสักเท่าไหร่ เงินหรือทองน่ะมาเป็น น้ำย่อยของน้ำข้าวนะกลายเป็นเงิน แล้วก็ข้าวเปลือกเนี่ยมาย่อยสลายแล้วกลายเป็นทองมาแค่นั้นแหละ ตัว อันนั้นน่ะ น้ำยาของเงินแล้วก็โผล่มาเป็นข้าวสาร น้ำยาของทองน่ะมาโผล่มาเป็น ข้าวเปลือก อันนั้นแหละทุกวันนี้เขาเลยทำตัวลืม ข้าวลืม ข้าวลืมข้าวสารเลยเขาก็เดือดร้อนอ่ะ แต่เราประเทศไทยอ่ะถ้าว่าไม่มีข้าวกินมันจะทะเลาะกันรุนแรงกว่านี้ พอดีมันมีข้าวกินแล้วมันทะเลาะกันจะฆ่ากูมันก็เสียดายข้าวอยู่ <laughs> จะฆ่ามึงมันก็เสียดายข้าวอยู่ ผมคิดว่านี่แหละการก้าวกระโดดอีกขั้นหนึ่ง ครั้งนี้การเดือดร้อนของประเทศไทยผมว่าลึกๆแล้วมาฆ่ากันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เมื่อก่อนมาเอาปืนฝรั่งมาฆ่ากันใช่ไหม เอาระเบิดของฝรั่งมาฆ่ากันจริงๆแล้วคนไทยนะถ้าจะฆ่ากันนี่ไม่ต้องคือกินข้าวสักหนึ่งเดือนมันก็ตายอยู่ดีนะ <laughs> อันนี้แหละการศึกษาของวากยอ อันนี้มันมาวิปริตเขาเรียกว่ามาใช้วิกฤตนะไม่ใช่โอกาสมาใช้วิกฤตเนี่ยทำเป็นความเดือดร้อนเลย แล้วก็เรียไปเรียมาแทนที่จะก้าวไปสู่แล้วก็ซัดเดือดร้อนกว่าเก่าอีก ยังไม่พอเด็ดเรียแล้วก็เป็นหนี้เป็นสี ทั้งที่รัฐบาลเก็บภาษีแล้วก็เขาก็ไปยืมแล้วก็เขาก็เป็นหนี้ต่อเลยเด็กไม่มีความสุขเลยอ่ะ เมื่อเช้านี้หลายคนเรียนปริญญาตรีว่าไม่มีงานทำโทษอุเวนด้วย แต่เราเกิดที่ไหนมีงานทำกันนั่นแหละอันนี้โอเคนี่น่าจะพอแล้วนะ
เพราะผมคิดว่าถ้าเรื่องของการใฝ่เรียนรู้เนี่ยมีอยู่ในตัวทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังอันยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ในตัวคนหนุ่มสาวอยู่ในตัวพลัง ของเยาวชนมากมายนะครับในหลากหลายประเด็นทั้งตัวปัญหาทั้งตัวความหวังใหม่ๆนะครับคุณค่าความหมายแห่งอนาคตเนี่ย คนเหล่านี้กำลังจะสืบสานนะครับให้เกิดขึ้นต่อไปแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเรากำลังเผชิญในยุคนี้และยุคหน้าอันใกล้เนี่ยเรากำลังจะเผชิญกับความหลากหลายอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณค่าใหม่นะครับของสังคมเรื่องความหมายใหม่ๆวิธีการและรูปแบบใหม่ๆอีกมากมายที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะฮะ และสิ่งสำคัญก็คือว่าบนความหลากหลายเหล่านี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะแตกต่างจากเรามากน้อยสักเพียงใดแต่ว่าสิ่งอันนั้นน่ะมันก็คือสิ่งที่เป็นความจำเป็นที่เราต้องฝึกที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับผมคิดว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่จำนวนมากนะครับทั่วประเทศที่กำลังขับเคลื่อนเรื่องราวดีๆสร้างกระบวนการเรียนรู้ดีๆทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่ระดับ ชุมชนจนกระทั่งถึงระดับสังคมแล้วก็ระดับประเทศใหญ่เนี่ยรวมไปทั้งถึงระดับสากลด้วยนะถ้าเราเปิดพื้นที่ในการเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่เหล่านี้ให้สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างพวกเขาเองระหว่างเจเนอเรชันนะฮะผู้ใหญ่กับเด็กเรียนรู้ร่วมกันได้หรือ สังคมอันหลากหลายเหล่านี้เรียนรู้ร่วมกันได้ผมคิดว่าเราจะสามารถใช้พลังของพวกเขาเนี่ยหรือพลังการ ขับเคลื่อนการเรียนรู้อันนี้เนี่ยไปเป็นพลังอันสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนผ่านนะครับประเทศของเรา จะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้แน่ๆนะครับขอบคุณครับ
อยากเชิญหมอเขียวค่ะคร่าวๆนิดหน่อยว่าเราจะทำอย่างไรคะในเรือปฏิรูปการศึกษานี้ค่ะ
ในเรื่องการปฏิรูปคำถามว่าในเรื่องการปฏิรูปว่าจะทำกันอย่างไร ประเด็นแรกเนี่ยอยากจะนำเรียนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่า คนชั่วมีอำนาจ เหตุที่คนชั่วมีอำนาจเนี่ยก็เพราะว่าคนดีเองโดยธรรมชาติเนี่ยไม่อยากจะไปแย่งอะไรกับใคร ไม่แย่งตำแหน่งไม่แย่งหน้าที่อะไรกับใครนะเขาทำหน้าที่เขาดีที่สุดแล้วก็พอ แต่ไอ้คนชั่วมันอยากได้ตำแหน่งหน้าที่มันก็เลยใช้ทุกวิธีการที่จะให้ตัวเองนั้นได้ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นสูงขึ้น ไม่ว่าจะเหยียบหัวเพื่อนยัดเงินยัดทองเลียแข้งเลียขาคดโกงแบบไหนก็ทำหมด นะครับก็คือคนดีเนี่ยต้องมารวมกันเป็นมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์มารวมกันทำอะไรคือมันประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ เพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจนะครับที่ผมพูดนะตรงนี้ว่าคนดีทั้งหลายอย่าขี้เกียจมาประชุมกัน นะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นความเจริญจริงๆนะครับบางทีเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยเรียกประชุมอีกแล้วฉันอยากทำงานของฉันมาเรียกประชุมอีกแล้วฉันอยากทำงานของฉันงานก็ยังไม่เสร็จงานประชุมเป็นงานอันหนึ่งนะครับที่มีค่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะไม่เสื่อมจะนำสู่ความเจริญเพราะการประชุมนั้น หนึ่งสถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนั้นจะได้เอามาแลกเปลี่ยนกันแต่ละคนพบการเปลี่ยนแปลงแต่ละจุดไม่เหมือนกัน จะได้นำมาแลกเปลี่ยนกันเพื่อเราจะได้ปรับสมดุลได้ถูกต้องปรับตัวได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการที่เราได้พบกันเนี่ย มันจะเป็นการได้เกื้อกูลกันบางท่านจะบอกว่าเหมือนซ้ำซากพูดเรื่องเก่าเซ็งเหลือเกินไม่อยากมาอะไรครับนั่นคือมิจฉาทิฏฐินะครับไม่ใช่อปริหาริธรรมเจ็ดแล้วอันนั้นเป็นทางที่ไปนรกอย่างเดียว ไปสู่ความเสื่อมอย่างเดียวนะครับพระพุทธเจ้ายืนยันนะครับว่ามันประชุมกันเป็นเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจและให้เคารพผู้ที่มีศีลมีธรรม แล้วก็ให้ทำในหมู่มิตรดีสหายดีนี่แหละจะเป็นทางที่สู่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีการเสื่อมเลยนะแต่ คนที่ควรจะมีอำนาจคือคนที่ไม่ติดอำนาจ ถ้าติดอำนาจแล้วมันซวย ถ้าติดอำนาจแล้วมันซวยคนที่ไม่ติดอำนาจควรจะเป็นคนที่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นเราผ่านขั้นที่เราไม่อยากได้อำนาจแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะส่งเสริมกันให้มีอำนาจไม่ว่าจะเรียนตรีโทเอกไม่ว่าจะช่วยกันทำสิ่งที่ดีงามต่างๆมันจะเกิดกุศลขึ้นจะเกิดบารมีขึ้นเกิดอำนาจขึ้นนะครับการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนนี่จะเกิดอำนาจขึ้นเป็นอำนาจโดยธรรม นะครับก็เกิดอำนาจขึ้นเกิดการเกื้อกูลกันในหลากหลายมิติขึ้น จะเกิดการเกื้อกูลกันในหลากหลายมิตินะครับเพราะแต่ละคนที่เราช่วยเหลือไปนั้นเขาจะมีสิ่งดีคนละด้านคนละด้านคนละด้านแล้วจะเกิดการร้อยวิญญาณกันเกิดการเกื้อกูลกัน แล้วอำนาจอันนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามาก บางครั้งแม้แต่ตำแหน่งหน้าที่ทั้งที่เราไม่อยากได้เชื่อไหมครับผมนี่ไม่อยากเป็นประธานแพทย์ปฏิธรรมแห่งประเทศไทยนะไม่อยากเป็นประธานมูลนิธิไม่อยากเป็นอะไรนะแต่เรารู้ว่าถ้าเราไม่เป็นเนี่ยมันจะลำบากถ้าให้คนไม่เข้าท่ามาเป็นเนี่ยมันจะซวยเอา ไหนๆก็เราเป็นก็เป็นว่าเรารู้ว่าเราไม่อยากได้แต่เรารู้ว่าถ้าเราเป็นเรามีความจริงใจและ เราคิดว่าเราช่วยเหลือเขาได้เรารับใช้เขาได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้ที่คนดีไม่อยากได้อำนาจแต่ต้องช่วงชิงอำนาจคืนมา ต้องช่วงชิงอำนาจคืนมาไม่ได้ช่วงชิงคืนมาเพื่อตัวเอง แต่เราช่วงชิงคืนมาเพื่อผู้อื่นเพื่อมวลมนุษยชาติเราต้อง ซ้อนเขาเรียกว่าปฏินิสขะอย่าลืมพลังงานอำนาจแห่งความดีที่ซ้อนกลับมาในตรงนี้นั้นเป็นสิ่งที่คนดีต้องช่วยกันทำต้องช่วยกันส่งเสริมขึ้นมานะครับขอบพระคุณครับสาธุครับ
ก็คงไม่พูดซ้ำนะฮะก็คือว่าอยากให้พวกเรา ถือวาระโอกาสนี้ หลอมใจ หลอมพลังกายส่งพลังให้แก่กันและกันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการก้าวเดินในช่วงนี้สำคัญมากนะฮะ แล้วก็จากข้อสรุปอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครั้งนี้นะฮะจากครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้เครือข่ายกลุ่มการศึกษาทางเลือก เราจะเดินหน้ามาไกลนะครับเดินหน้ามายาวอย่างที่จืดได้พูดว่า 40 ปีการศึกษาทางเลือกโอ้โหไม่น้อยเลยนะครับยาวไกลมาก เราเดินมาเนี่ยแต่ไงก็ตามเนี่ยขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะมองภาพที่ใหญ่ขึ้น คือการปฏิรูปการศึกษาเพื่อเด็กเพื่อคนในสังคมทั้งมวลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คงจะต้องมีเพื่อนนะครับซึ่งดังที่อาจารย์สุรพลได้กล่าวแล้วขณะนี้เนี่ยเราเตรียมไว้9ทัพนะฮะหรือว่า9กลุ่มนะฮะ9กลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับหมายถึงว่าเรามองว่ากลุ่มเหล่านี้น่าจะมาร่วมกับเราได้แล้วก็จากการไปประสานเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ย พร้อมที่จะเข้าร่วมกับเราเต็มที่นะครับ และนอกจาก9กลุ่มนี้แล้วอาจจะมีกลุ่มอื่นๆนะฮะที่พวกเราพี่น้องเราเครือข่ายเรานะครับได้ชวนกันมาเพิ่มเติมอีกนะก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะแจ้งนะครับกับทางสื่อมวลชนนะครับไปเลยว่าเราจะมีเวทีต่อเนื่องครั้งแรกนี่คือกลุ่มของกลุ่มเครือข่ายการศึกษาทางเลือกนะฮะอย่างที่วันนี้เราได้คุยกันแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ เขาจะมีการรวมตัวมาคุยกันแล้วมีข้อเสนอ เรื่องการปฏิรูปการศึกษา เขาจะมีข้อเสนอว่าเขาจะขับเคลื่อนยังไง เขาจะมีข้อเสนอว่าเขาจะร่วมมือเป็นกลไกแบบไหนนะที่จะมาเชื่อมโยงกับเรานะครับซึ่งอันนี้เขาจะคุยกันวันที่ 29 มีนานะครับ
ต่อมาก็คือกลุ่มโรงเรียนและวิทยาลัยที่จัดโดยภาคธุรกิจเอกชนนะครับ ภาคธุรกิจเอกชนจริงๆเนี่ยเขาคุยกันมามีงานวิจัยเขาทำงานวิจัยมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาพบว่าถ้าปล่อยการศึกษาไปเป็นแบบนี้เนี่ยเขาบอกธุรกิจเจ๊งแน่นะครับมันมีผลกระทบจริงๆเพราะ คนที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศเนี่ยไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องโดดเข้ามานะครับ อันนี้วงเขาจะจัดในวันที่2เมษายนนะครับก็ช่วยกันติดตามแล้วกันอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้เรามีเครือข่ายอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือเครือข่ายพ่อแม่กับสมาคมผู้ปกครองนะครับของเด็กนักเรียนนะครับในทั่วประเทศเนี่ยครับเขาบอกว่าเขามีความทุกข์มากขณะนี้นะครับทุกข์ในเรื่องการศึกษาของลูกนี่แหละนะเป็นทุกข์ของแผ่นดินจริงๆเลยนะครับอันนี้เขาก็จะจัดในวันที่9มีนาคมนะซึ่งก็จะจัดถัดจากเราไปนี่แหละนะครับ9มีนาคมนะฮะ ต่อมาก็คือกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดสพฐ.อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามีประมาณ 15,000 โรงเนี่ยตอนนี้เขามีตัวแทนที่ผมคิดว่าผมชื่นชมเขานะ เขาสู้กับหัวหน้าตัวเองนะครับมาร่วมกับเรานี่แหละสู้กับหัวหน้าตัวเองจนกระทั่งตอนนี้ไม่ยุบละนะครับแล้วก็มาร่วมผนึกกำลังกับสภาการศึกษาทางเลือกขับเคลื่อนด้วยกันแต่เขาก็มีข้อเสนอเยอะมากนะครับก็เขาจะคุยกันวันที่14มีนาคมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้เขามาทำหน้าที่สื่อให้เราเนี่ยนะครับจริงๆเขามีเครือข่ายนะตอนนี้เขามีเครือข่ายเด็กและเยาวชนทั่วประเทศอย่างที่พี่กวยว่าเนี่ย นะครับเขาเริ่มเชื่อมโยงมาทั้งประเทศเลย แล้วเขาอยากมาคุยกันแล้วผมคิดว่าสนุกมากนะเด็กๆเขาคุยกันเนี่ยสนุกว่าเขาต้องการการศึกษาแบบไหน เขาจะมาร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษากันแบบไหนนะฮะร่วมกับพวกเรานี่แหละนั้นพวกเราจะมีทัพเด็กๆตามมาด้วยนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาก็ตระหนักแล้วก็เห็นปัญหาก็คือกลุ่มที่ประชุมของคณบดีคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์นะครับ ในประเทศไทยเนี่ย คือเขาถูกด่าครับว่าผลิตครูมายังไงเป็นยังไงเป็นอะไรเขาร้อนตัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากลุกขึ้นมา มีข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับจะจัดในวันที่ 25 มีนาคมนะครับที่ คงจัดที่มหาลัยรามคำแหงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเอกชนซึ่งขณะนี้กำลังประสานงานอยู่เข้าใจว่าจะจัดในช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสื่อมวลชนนะครับซึ่งกลุ่มสื่อมวลชนเนี่ย ตอนนี้กำลังประสานงานอยู่เขามีจริงๆเขามีกลุ่มเขาเรียกชมรมสื่อมวลชนด้านการศึกษา นะเขาเรียกว่ากลุ่ม พี่น้องสื่อมวลชนซึ่งอันนี้ก็จะหมายรวมทั้งทีวีทั้งวิทยุทั้งหนังสือพิมพ์รวมทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะเราจะ ชวนกันมาคุยกันนะครับ และหลังจาก9เวทีเสร็จนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะมีผมได้ยินแว่วๆจากหนิงว่าจะมีเวที ปฏิรูปการศึกษาของชนเผ่านะฮะหรืออาจจะมีกลุ่มปฏิรูปการศึกษาของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าเราก็ยินดีที่จะ รับข้อเสนอหรือเชิญชวนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนร่วมกันด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเราได้วางแผนกันไว้ว่าเราจะมีเวทีสมัชชาใหญ่ จาก9เวทีเนี่ยเราจะเอาข้อสรุปจาก9เวทีเนี่ยมาประมวลสังเคราะห์ ข้อเสนอที่เป็นภาพรวมขึ้นมาใหม่อีกชุดนึงเลย เป็นข้อเสนอต่อสังคมไทยเป็นข้อเสนอต่อทุกกลุ่มนะที่จะร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยที่จะปฏิรูปการศึกษานะครับกับทุกกลุ่มเลยเนี่ยในวันที่ 24 เมษายนนะครับที่โรงแรมเอบีนาเฮาส์กรุงเทพนะครับ